เห็นบ่พี่น้องเฮาบ่ได้คอยถ่ายคลิปฝนตก เพราะว่ามันบ่ได้ตก บ่บ่บ่ เบิ่งบ่แม่สิปอกข้าวสารนี่เบิ่ง อย่าได้ ตรงน้ำฝนพี่น้องฝนมันหัวเมื่อกี้นี่ อะไรน้ำเต็มแล้วบ่จ๊ะ เปิดน้ำใส่มาเลยนี่ ยังมาอยู่พี่น้อง ปอถูกทางพุ่นนะแห้งๆ ปอถูกทางบ้านพู แต่มันเป็นหยังทางเฮานี่นะพ้นบ่เที่ยวปานใดพี่น้อง เขาก็อู้ออกกะ ออกคนออกปั๊บพ้นตกเด้อบัดนี้ เดือนสิบแล้วพี่น้อง ร้อยร้อยร้อย เดือนสิบแล้วพี่น้องเดือนสิบลาวแล้ว เดือนเดือนสิบออกประมาณเดือน เดือนสิบเอ็ดก็ฮอดบ่เดือนสิบเอ็ดพี่น้อง ฮอดอยู่ดอกประมาณฮอดอยู่บ่เดือน ใกล้เดือนสิบเอ็ดก็ได้เกี่ยวแล้ว ทางพุ่นคือแห้งแท้ ยัง ไปบอกให้แม่เรียกปิดน้ำให้แม่แน่ไว้ ไปบอกแล้วอยู่พุ่น มันฝนตกนี่แม่ไปบ่ได้น้องไปน้ำนี่ ย่านไฟดับพี่น้องฝนสิตกก็เลยว่าต้อง ปกติเดือนเก้านี่มันก็เดือนห่อข้าวนี่ฝนตกฝนริน แหยะแหยะแหยะอันนี้ป้าทดแดดเปรี้ยงๆพี่น้อง ปีนี้ถือว่า ปีบ่แล้งแต่ก็แล้งมาพ้นมาไวแต่แต่เดือนเจ็ดดำนาแต่เดือนเจ็ด หากฝนน่ะก็พอปานนั้น ได้น้ำใส่เต็มถังแล้วเด้ มันสิมาแห้งอีกได้บัดนี้ เพิ่นทันเพิ่นทันได้พี่น้อง ลูกก็ว่าแต่ฝนตกหน่อยหนึ่งเออคันหัวซุบลงถังนั่นน่ะระวังมื้อนี้นะ ปาโทบาดนี้มาไหมน้อยน้อยน้อยสิแก้เสือหยุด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 ไว้พ้นแห้งนะมาไว้ย่านย่านมาไว้ไว้เข้ามา ย่านเด้ออีหน่อยเด้อ
อืม
อืม อืม อืม
จ้อม
โอ้พี่น้องเอ้ยสอดฝนสอดพี่อยู่
แม่ ป่าให้แม่
บ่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 มีมือ ป้าเม็ดใหญ่เลย ทางพุ่นผู้แห้งพี่น้อง หญ้าก็จนสิตายจนเบิดว่าแม่นแดดแดดว่าแม่นแดดเดือนสี่เดือนห้า เฮ้ย ตั้งเทื่อมันก็ตกอยู่พี่น้องจ้าเปิดคลิปมานะบ่ทันมันเบิดแล้วตั้งเทื่อนะเพราะแต่ซ้ำนั่นผลปีนี้นะ แค่นั้นผลดีนะอู้ยเขาน่ะซ้ำสีงาม แต่อันนี้เฮ็ดได้พอแต่ปานนั้น ออกก็ได้ซุมดำก่อนนะ ออกเบิดแล้ว ถอดยายลักมองเบิดแล้ว คันมันออกมันก็สิพอเฮิงยามมันก็ได้เกี่ยว
ด้วย
จักว่าเดือนสิบ แฮมไปนี่ก็ได้เกี่ยวบ่จัก เบิดพี่น้อง ผู้ทางพุ่นผู้แห้งทางพุ่นผู้ แห้ง ทางเฮาจักไปหยังพ้นพ้นหนี เบิดได้เด้นี่
น้ำมาแต่ตามตุ่มแม่ ตัวติด
เพิ่นย้านเพิ่นตกแล้วเพิ่นย้านย้านบ่ อืม อืมทุยายไว้ ทุยาขย้านนะทุยา ทุ สั่งมันเด้อพี่น้องเอ้ย สั่งมันดิมึงดูหนานะมันลิลิปสติกนะ เอาแพงแม่นะ เอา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 อืมอืม อืม
ต้องกินต่อด้วยวะ
อืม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 
ต้องลาบเบิ่งเด็กได้ตาเบิ่ง
หมูหมูคันมีดปาดมือแล้วกูตีซ้ำเด้อ นั่นนี่ไรพี่น้องค่ะฝนตกผ่าลงแล้วแม่คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยได้ อืม อืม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 ญาติบ่รู้บ่ญาติบ่ อ่า แน่เครื่องน้องตกกันนี่ร้อย เอาสิไปเก็บเครื่องอีกร้อยมาถ่ายอยู่ลุงเทิงนี่มา ออกออกออก ออกแต่แม่นี่ออก
เกไป
บายบาย ออกจิเราไปเก็บส่งนี่ออกไปไป
ไป ไป
ออกยังวะ
ไป
สี่โมงเบาะตะเกียวคือเกลือหมู
อืม ไป
อืมอืมอืมการเด้อโอ้โหพี่น้องเบิดเท่านี้ทางไรแหงพี่น้อง ทางบ้านน่ะตกดูกว่าทางเฮาอีกทางเฮาน่ะนี้แหละจับคลิปมาถ่ายแล้วมันก็บ่ทันเบิดแล้วเสียวได้ซะพี่น้อง มื้อนี้ตะเคียวเมียนไม้เอาไม้มาเอาขึ้นแต่คอกเอาขึ้นแต่น้องคอกงูแล้วก็เอาขึ้นมา ตากแดดบัดนี้พี่น้อง น่าอืมอืมอืม อืม อืม
แต่นอดีวะ ดู
อย่าติง
ไป ดูไปดูไปดูไปดู
ปะเจ๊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  อ่านี่จะปะเจ๊ปะเจ๊ไปลุง
แมว
เบิดเท่านี้แล้วพี่น้องเบิดเท่านี้แล้วถ่ายคลิปก็จนบ่จบฝนตกนะจักซ้ำได้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ จักไปทางใดทางนั้นก็แจ้ง ทางนี้ผัดมืด ในนี่ก็แจ้งในหันก็มืดอืมเที่ยวได้ผู้ ลงแล้วทางนั้นแห้งเนี่ยนะ ตกทางเขานะแห้งแห้งกว่ามาทางเจ้านะ อืมหืม ขณะนี้น่ะดี จนดอกไผ่กูแตก เท่านี้พี่น้องพอแต่มาเหี่ยวใส่เขา พอแต่มาเหี่ยวใส่เหี่ยวใส่แล้วก็ไป แจ้งจางปาง เดือนสิบล่ะ เดือนสิบก็มีแต่สั่งล่ากันเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง เดือนเก้าเดือนสิบล่ะ มีแต่ ผ้าสั่งล่าพ้นตกล่านี่แหละบัดนี้ผ้าสั่งล่า เอิ้นสั่งลาปีหน้าค่อยมาหากันใหม่ป้าโทษสิ <laughs> บ่ได้เคยห้องเพลงเด้อพี่น้องห้องเพลงบ่ได้เป็น อากูเท่านั้นแหละพี่น้อง ตกเท่านั้นแหละเบิดเท่านั้นจบอีหลี
เต็มให้เจ้าเต็มเต็มหาโตโตเลย
เพลงอีหยัง
ไม่ นี่ต้องเต้น
เห็นบ่แม่บอกว่าจะอาบอย่าหลินน้ำนะมันบ่พอเปียกย้อน
นี่ตาม
อีหมูแข็งก็บ่เปียกโอ้ย
นี่ตาม นี่ตามได้นี่ตามเต็ม ลูเลลาตำตำน้ำไม่ลมตาเต็มตาจมไม่เด้อดู
เบิดเท่านั้นเหออัน
โอ้ยเจอตาดูตำ
ไก่เลยพี่น้องพังเสียงฟ้าฮ้องอย่าคือไก่สิลาแล้ว
ใจก็ เสื่อม
ประมาณสิบค่อยสิบเพลงไปกันลาแหละ
ตำ โตมนี่หลา ตำหมูตำไตตำลอกัน
ยายจะเฮ็ดอีหยังอยู่ ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องต้องไปื
เออเออ อ ม
เมื่อสุขุสุคนสมองสบอนไปไปเบิ่งทางหน้า
ตา
อะไรเปิดพัดลมเป่าไอ้บ่หมู เปลืองไฟเดี๋ยวนี้ เฮ้อเฮ้อพี่น้อง หมดกัน หมดเท่านี้จริงๆแห้งเนาะพ้นบ้านเจ้านี่เนาะ พูด ล่าแล้วบ่นี่แม่ พ้นผ้าในห้องล่าแล้ว ผ้าล่ามก็เยินๆเนาะ ดังม่วนบ่ผ้าล่านะ นี่แต่เฮาเนี่ยสิลาพี่น้องไปก่อนพี่น้อง <laughs> ผ้าบ่ลาแต่เฮาก็จะลา ลากันนะทีนี้นะจ๊ะท่านผู้ชมพบกันคลิปใหม่เด้อจ้า บรรยากาศ